ถ้าเป็นคู่บุญคู่แท้กันจะมีความรู้สึกแบบนี้ต่อกัน หนึ่ง รู้สึกมั่นคงปลอดภัย แม้ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรมาก็แล้วแต่ ขอแค่มีกันและกันอยู่ตรงนี้ ก็จะรู้สึกว่าเขาสามารถป้องกันเราได้ รู้สึกปลอดภัยอยู่เสมอเมื่ออยู่กับเขา และรู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งของกันและกัน สอง รู้สึกคิดถึงเมื่อต้องห่างกัน คนรักกันก็ต้องคิดถึงกันเป็นเรื่องปกติ และคุณจะรู้สึกคิดถึงกันเมื่อมีเหตุจำเป็นที่ต้องห่างกัน ซึ่งไม่ใช่ความรู้สึกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เป็นทั้งสองคนที่รู้สึกเหมือนกัน สาม เคารพพื้นที่และเวลาส่วนตัวของกันและกัน แม้ว่าจะรักและคิดถึงกันขนาดไหน อยากใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากแค่ไหน เราสองคนก็ต้องเข้าใจในพื้นที่และเวลาส่วนตัวของกันและกัน เคารพกันไม่ก้าวก่าย ไม่เข้าไปยุ่ง เมื่อเขาไปเที่ยวกับเพื่อน หรือจำเป็นต้องทำงาน สี่ เคารพครอบครัวของกันและกัน คุณและเขาก็ต้องเคารพสมาชิกครอบครัวของกันและกัน ให้เกียรติพ่อแม่และพี่น้องของกันและกัน คุณเองก็ต้องรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเขา เขาเองก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเราเช่นกัน ห้า รู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ เราจะรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง เมื่ออยู่กับเขา ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องอาย กล้าที่จะเผยข้อเสียของเราให้อีกฝ่ายรับรู้ เขาจะต้องยอมรับในข้อเสียของเราให้ได้ และเราเองก็ต้องยอมรับในข้อเสียของเขาให้ได้เช่นกัน หก อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ อยู่ใกล้ๆกันหากเป็นคู่แท้ของกันและกัน เมื่ออยู่ด้วยกันก็จะรู้สึกสบายใจ มีความสุข ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องรู้สึกอึดอัดหรือเครียดต่างๆ เจ็ด รู้สึกไว้ใจกันและกัน เราจะรู้สึกไว้ใจกันและกัน ไม่รู้สึกหวาดระแวงอีกฝ่ายเลย ว่าเขาแอบไปมีใครหรือเปล่า ไม่ต้องตามหึงหวง ไม่ต้องตามเช็คตลอดเวลา เราจะรู้สึกสบายใจเมื่อเขาออกไปข้างนอก แปด มองเห็นอนาคตร่วมกัน วางแผนร่วมกัน มองเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันในอนาคต ว่าจะมีลูกกี่คน ใช้ชีวิตอย่างไร นึกภาพออก มองภาพออก มีครอบครัวที่มีความสุขอย่างไร เก้า กล้าที่จะพูดคุยถึงปัญหาต่างๆ พูดคุยและเล่าปัญหาที่เราเจอมาให้เขาฟัง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว หรือเรื่องครอบครัว โดยเราจะเชื่อว่าเขาจะไม่รำคาญหรือรังเกียจเราเลย และเขาจะรับฟังเราเสมอ และยินดีที่จะรับฟังเรื่องราวของเขาเช่นกัน สิบ รู้สึกขอบคุณ เราจะรู้สึกขอบคุณอีกฝ่ายมากๆ ที่เขาเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของเรา เพราะเราจะนึกไม่ออกเลยว่าถ้าชีวิตนี้ไม่มีเขา เราจะใช้ชีวิตต่ออย่างไง มีความสุขหรือไม่ นั่นคือคู่แท้ของกันและกันนะ สิบเอ็ด คอยอยู่ข้างๆกันเสมอในช่วงเวลาที่อ่อนแอ เราจะรู้สึกมั่นใจได้ว่าเขาจะไม่มีวันไปไหน เขาจะอยู่กับเราเสมอ แม้ในวันที่เรารู้สึกอ่อนแอ เจอกับเรื่องราวแย่ๆ เขาก็จะไม่มีวันปล่อยมือเราเด็ดขาด สิบสอง ต่างฝ่ายต่างอยากให้อีกฝ่ายมีความสุข ต่างฝ่ายต่างคิดเห็นและมองว่าอีกฝ่ายต้องมีความสุขนะเมื่อคบกับฉัน มีจุดประสงค์ในการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่าง เพื่ออีกคน ทำเพื่ออีกคน ให้อีกคนสบายใจ